เมาเมาเลยเมาเอว
ขายอะไรอ่ะ
ป้ารถติด
ขายอะไร
หลายอย่าง
เป็น feel แฟนชวนกันเนาะแบบไปเร็วที่รักเดี๋ยวรถติดอะไรเงี้ย
เราจะไปไลฟ์ก่อนนะ เจอกันนะ ได้ปะบอกบอกให้คนในนี้ไปดูไลฟ์เรา
ฝากไลฟ์นี้ก่อน
ซื้อสินค้าให้ครบหนึ่งร้อยชิ้นเดี๋ยวเจอกัน
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ขึ้นไลฟ์
เจอกันนะจ๊ะ
ไม่งั้นเราจะไม่ขึ้นไลฟ์ขายของ
เต็มร้อยครับ
ติโปมา
ถูกมา เล่าเรื่องตลกวันนี้ที่เราถ่ายแล้วก็มีเพลงดองดองขึ้นมา
ถ่ายซีเรียส
อุ้ยผอมมาก มาทำไมถึงไปไหนเลยนะ
เดี๋ยวโดนแบนมัน
ดูท่าดิกล้าม
เออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแบน
ไม่โป๊ปะ
เฮ้ยกล้ามมาว่าผอมแล้วกินได้ละ
เอาอะไรมาโป๊มีซิกแพคไหม
เอ้ย
หมอไหนอ่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถติด